บทที่แปด บทสวดธรรมจักกัปปวัตตนสูตร เอวัมเมสุตัง เอกัง สมยัง ภควา พาราณสียัง วิหารติ อิสิปตเนมิขทาเยตระโข ภควา ปัจจวัคคีเย ภิกขุอามันเตสิ ทะเวเม ภิกขเว อันตาปภัชชิเตนะ นะเสวิตัพพาโยจายังกาเมสุกามะสุขัลลิกานุโยโคหิโนคัมโมโปชุนะนิโกอนาริโยอนันทสันหิโตโยจายังอัตตกิละมะถานุโยโคทุกโขอนาริโยอนันทสันหิโตเอเตเตภิกขเวอุโภอันเตอนุปคัมมะมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานะกรณีอุปัสสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติกะตะมาจะสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานะกรณีอุปัสสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติอายะเมวะอริโยอัตถังคิโกมัคโคเสยยะทางถีทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอะยังโขสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานะกรณีอุปัสสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติอิทังโขปะนะภิกขเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชราปิทุกขามะราชัมปิทุกขังโสกะปะริเทวะทุกขะโทมะนัสสุปายาสาปิทุกขาอปิเยหิสัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโขยัมปิจฉังนะละภติตัมปิทุกขังสังขิตเตนะพุจจะ ปัญจุปาทานักขันธาทุกขาอิทังโขปะนะภิกขเวทุกขสมุทโยอริยสัจจังยายตัณหาโปโนภ วิกานันทิราคะ สหคตาตัทระตัตราภินันทินีเสยยะถีทางกามตัณหาภวตัณหาวิภาวะตัณหาอิทังโขปะนะภิกขเวทุกขนิโรโธอริยสัจจังโยตัสสาเยวะตัณหายะอเสสวิราคะนิโรโธจาโคปะทินิสังโฆมุตติอนาลโยอิทังโขปะนะภิกขเวทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังยายะเมวะอริโยอัตถังคิโกมัคโขเสยยะถีทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติ สัมมาสมาธิอิทังทุกขังอริยสัจจังติเมภิกขเวปุเพอนุสุตเตสุธัมเมสุจักขุงทาปาธิญาณังทาปาธิปัญญาทาปาธิวิชาทาปาธิอาโลโกทาปาธิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปะริเยยันติเมภิกขเวปุเพอนุสุตเตสุธัมเมสุ จักขุงทาปาติญาณังทาปาติปัญญาทาปาติวิชาทาปาติอาโลโกทาปาติตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริยายันติเมภิกขเวปุเพนุสุตเตสุธัมเมสุจักขุงทาปาติญาณังทาปาติปัญญาทาปาติวิชาทาปาติอาโลโกทาปาติอิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจังติเมภิกขเวปุเพนุสุตเตสุธัมเมสุจักขุง ทาปาติญาณังทาปาติปัญญาทาปาติวิชาทาปาติอาโลโกทาปาติตังโขปนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจังปหาตปันติเมภิกขเวปุเพนุสุตเตสุธัมเมสุจักขุงทาปาติญาณังทาปาติปัญญาทาปาติวิชาทาปาติอาโลโกทาปาติตังโขปนิทังทุกขสมุทโย อริยสัจจังปะหินันติเมภิกขเวปุเพนุสุตเตสุธัมเมสุจักขุทาปาติญาณังทาปาติปัญญาทาปาติวิชาทาปาติอาโลโกทาปาติตังโขทุกขนิโร อุทปาติอิทังทุกขนิโรโถอริยสัจจังติเมภิกขเวปุเพนุสุตเตสุธัมเมสุจักขุงทาปาติญาณังทาปาติปัญญาทาปาติวิชาทาปาติอาโลโกทาปาติตังโขปนิทังทุกขนิโรโถอริยสัจจังสัจฉิกะตัมติเมภิกขเวปุเพนุสุตเตสุธัมเมสุจักขุงทาปาติ ญาณังทาปาติปัญญาทาปาติวิชาทาปาติอาโลโกทา อุทาปาติอาโลโกทาปาติตังโขปนิทังทุกขะอนิโรโธอริยสัจจังสัจฉิกตันติเมภิกขเวปุเพนุสุตเตสุธัมเมสุจักขุทาปาติญาณังทาปาติปัญญาทาปาติวิชาทาปาติอาโลโกทาปาติอิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังติเมภิกขเวปุเพนุสุตเตสุธัมเมสุจักขุงทาปาติญาณังทาปาติปัญญาทาปาติวิชาทาปาติอาโลโกทาปาติตังโขปนิทัง ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตพันติเม ภิกขเวปุเพอนุสุตเตสุธัมเมสุจักขุงทาปาติญาณังทาปาติปัญญาทาปาติวิชาทาปาติอาโลโกทาปาติตังโขปนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตตันติเมภิกขเวปุเพนุสุตเตสุธัมเมสุจักขุงทาปาติญาณังทาปาติปัญญาทาปาติวิชาทาปาติอาโลโกทาปาติยาวะกีวัจจะเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาทสาการังยถาภูตังญาณทัสสนังนะสุวิสุทธังอโหสิเนวตาวาหังภิกขเวสเทวเกโรเกสมาละเกสัพพัมมะเกสัสสะมะนะพามะนิยาปชายะสเทวะ มนุสสายะ อนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธ ปัจจัญญาสิงยะโตจะโขเม ภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุ เอวันติปริวัตตังทวาทสาการังยถาภูตังญาณทัสสนังสุวิสุทธังอโหสิอัฏฐาหังภิกขเว สเทวเกโลเกสมาระเกสพัมมะเกสัสสะมะนาภามะนิยาปชายะสเทวามนุสสายะอนุตตรังธัมสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธ ปัจจัญญาสิงญาณัญจะปะนะเมทัสสนังอุทปาทิอะกุปปามีวิมุตติอายมัตติมาทาตินัตถิธานิปุณพะโวติอิทะมะโวจะภควาอัตตมานาปัญจวัคคียาภิกขุ ภควโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสมิงจะปะนะเวยากะระนะสมิงกัญญมาเนอายสมโตโกธัญญสะวิราชังวิตะมะลังธัมมจักขุงอุทาปาทิยังกินจิสมุทยะธัมมังสัพพันตังนิโรธะธัมมันติปวัตติเตจะภควตาธัมมัจจเกภุมมาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงเอตัมภควตาภาราณสียังอิสิปตเนมิขทาเยอนุตตรังธัมมจักกังปฏิวัติตังอปฏิวัติยังสัมมเนนะวาพามเนนะวาเทเวนะวามาเรนะวาพามุนาวาเกนะจิวาโลกัสมินติภุมมานังเทวานังสัทธังสุตวาจาตุมมหาราชิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงจาตุมมหาราชิกานังเทวานังสัทธังสุตวาตาวติงสาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงตาวติงสานังเทวานัง สัทธังสุตวายามาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงยามานังเทวานังสัทธังสุตวาตุสิตาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงตุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวานิมมานรตีเทวาสัทธมนุสสาเวสุงนิมมานรตินังเทวานังสัทธังสุตวาปะระนิมมิตวสวัตตีเทวาสัทธมนุสสาเวสุงปะระมิม มิตวสวัตตีนางเทวาสัทธังสุตวาธัมมกายิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงเอตัมภควาตาภาราณสียังอิสิปตเนมิขทาเยอนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตังอปติวัตติยังสัมมเนนะวาพามเนนะวาเทเวนะวามาเรนะวาพามุนาวาเกนะจิวาโลกัสมินติอิติหะเตนะคะเนนะเมนะมุหุเตนะยาวะพัมมะโลกาสัตโถอภุคัคคัจฉิอะยัญจะสะสะสะหัสสีโลกาธาตุสังกัปปิสัมปะกัมปิสัมปะเพทิอัปปะมาโนจะโอราโรโอภาโสโลเกปาตุระโหสิอติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอัตโขภควาอะอุทานังอุทาเนสิอัญญาสิวัตโพโกยัน โกฏยันทัญโญ อัญญาสิวโภโกฏัญโญติ อิติหิหัง อายสัมมโตโกฏัญญัสสะ อัญญาโกฏัญโญ ตะเววะนามังอโหสีติ บทที่เก้า พุทธานุสติ อิติปิโสภควา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโน สุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานัง พุทโธภควาติ บทที่สิบ ธัมมานุสติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจตังเวทิตโพวินยูหิติ บทที่สิบเอ็ด สังฆานุสติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีสิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสปุคาราเอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ บทที่สิบสอง สักกัตวา สักกัตวาพุทธรัตนังโอสถัง อุตตมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสตินานัสสันตุปัทวาสัพเพทุกขาวูปัสเมนตุเต สักกัตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง ปาริราหูปัสสามนังธัมมเตเชนะโสตินานัสสันตุปัทวาสัพเพพยาวูปัสเมนตุเต สักกัตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง อาหุเนยยังปาหุเนยยังสังกเตเชนะโสตินานัสสันตุปัทวาสัพเพโรคาวูปัสเมนตุเต บทที่สิบสาม พระคาถาชินบัญชร ชยาสนากตาพุทธาเชตวามารัง สวาหานังจตุสัจจาสพังละสังเยภวิงสุนาราสภา ตัณหังกราทโยพุทธาอัทวีสติ นายกาสัพเพปฏิทิตาไมหังมัทธเกเตมุนิสราสีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโนจเร สังโฆปฏิทิโตไมหังอุเรสัพพะคุณากโล หาทาเยเมอนิรุทโธสารีปุตโตจะทักขิเน โกทัญโยปิติภาคัสมิงโมคคลาโนจวามะเก ทักขิเนสัมมเนไมหังอาสุงอานันทราหุลา กัสสโปจะมหานาโม อุภาสุงวามโสตะเก เกสโตปิสิภาคัสมิงสุริโยวปภังกโร นิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงขโว กุมารกัสสโปเถโรมเหสีจิตตวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจังปฏิทาสิคุณากโรปุณโญอังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทสีวลีเทราปัญจะอิเมชาตานาราเทติระกามะมะเสสาสีติมหาเทราวิชิตาชินสาวกาเอตาสีติมหาเทราชิถะวันโตชิโนรสาชะลันตาติสีระเตเชนะอังคมังเคสุสันทิตารัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตสุตตะกังทาชักขังปัจจโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกังคันธมูระปริตัญจาอาตานาติยาสุตตะกังอากาเสชะทนังอาสิเสสาปะการสันทิตาชินานา นาวะระสังยุตตาสัตตปการาละลังกตาวาตาปิตาทิสัญชาตาพาหิรัญชัมตุปัทวาอะเสสาวินิยังยันตุอนันตชนะเตชะสาวะสะโตเมสกิจเจนะสทาสัมพุทธปัญชเลชินะปัญชระมัชฌัมหิวหะ วิหะรันตังมหิตะเลสัทธาปาเรนตุมังสัพพัง สัพเพเตมะ มหาปุรสาสภาอิเจวะมันโตสุขุโตสุรโคชินานุภาเวนะชิตุปันทโวธัมมานุภาเวนะชิตาลิสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตะรายโยสัทธัมมานุภาวะปะริโตจารามิชินาปัญชเลติ บทที่สิบสี่ บทสวดพาหุงมหากาฬ พาหุงสหัสสมัพพินิมมิตะสาวุธันตังคีเมขลังอุทิตโครสะเสนามาลังทานาทิธรรมวิธินาชิตะวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิมาลาติเรกมภิยุจิตะสัพพะรัตติงโคลัมปนาลวกมัคคะมะทัตถะยักขังขันติสุทันตวิธินาชิตะวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาราคิริงคชาวลังอัตติมัตตะภูตังทาวกิจักกมัสนีวะสุทารุนันตังเมตตัมพุเสกะวิธินาชิตะวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิอุคิตตะคัตขะมัตติหัตถะสุทารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุริมาละวันตังอิทธิพิสังคตมโนชิตะวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกัตตวานะกัตถมุทธลังอิวะคัพพินียาจิตจายาทุตถวาจนังชนะกายามาเชสันเตนะโสมะวิธินาชิตะวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายะมัตติสัจจะกวาทเกตุวาทาพิโรปิตมนังอัตติหันทาภูตังปัญญาปฏิปชริโตชิตะวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นันโทปนันทพุชคังวิพุทธังมหิทธิง ปุตเตนะเทระพุทธเขนะภะมาปะยันโตอิตูปะเทสะวิชินาวิชตามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ ทุกขาหะทิฏฐิพุทธเชนะสุทันหะหัตถัมธัมมังวิสุทธชุติมิ ธัมมังวิสุทชุติมิติภกาปิธานังญาณาคเทนะวิธินาชิตาวามุนินโทตัน ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลาอัฏฐคาทายโยวาจโนทินทิเนสรเตมตันทีหิตวานะเนกะวิวิธานิ จุปัตตาวานิโมขังสุขังอธิคะเมยะนะโรสปัญโย มหากรุโกนาโถหิตายะปัต หิตายะสัพพะปานินะปูเรตวาปารมีสภาปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจะวัชเชนะโสถิเม โหตุโหตุเตชะ มหากรุณิโกนาโถหิตายะสัพพะปานินางปูเรตวาปารมีสภาปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจะวัชเชนะโหตุเตชยมังคลังชายันโตโพธิยามูเลสักยานะนันทโวนันทวะ นันทิวันทโนเอวันตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอะปะราชิตะปัลลังเกสีเสปทะวิโปคะเลอภิเสเกสัพพะพุทธานังอคัปปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลาสุปปะตังสุหุติตังสุขโนสุมุหุตโตจะสุยิทังธัมมจาริสุปทักขินัง กายกรรมังวาจากรรมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปฏิทิเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวานารพันตันเทปทักขิเนภวตุสัพพะมังคลัง รักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะ สัทธาโสธีภวันตุเตภวตุสัพพะมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะธัมมานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเตภวตุสัพพะมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะ สัทธาโสธีภวันตุเต บทที่สิบห้า ปัตติทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาทิเม วาสินีทู ธูเป คะเร โพธิคะเร ตะหิง ตะหิง ตาธัมมะทาเนนะ ภะวันตุปูชิตา โสตถิง กะโรนเตทะวิหาระมัฏฐะเล เถราจะมัชฌานวกาจะภิกขโว สารามิกาทานะปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิคมาจะอิสราสัปปานะภูตาสุขิตาภวันตุเต ชะลาพุชฌาเยปิจะอันทสัมภวา สังเสทชาตาอะทะโวปะ ปาติกานินยานิกังธัมมะวรังปฏิจจะเตสัพเพปิทุกขัสสะกะโรนตุสังขยังธาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธราจะปุคลา สังโฆโหตุสุสมัคโควะ อัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหระคตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโน วุฑถิงสัมปาปุเตยามะธัมเมอริยปะเวทิเตปะสันนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธสาสเน สัมมาทารังปเวชชันโตกาเลเทโวปวัสสตุ วุฒิภาวายะสัตตานังสมิทธังเนตุเมธนิงมาตาปิตาอัตอัตตระชังนินจังรักขันตุปัตตะปุตตะกังเอวังธัมเมนะราชาโนปะชังรักขันตุสัพพทา บทที่สิบหก เทวตาอุยโยชนคาถา ทุกขปัตตาจะนิทุกขา ภยปัตตาจะนิพพยา โสกปัตตาจะนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิ สัมปตังปุณณสัมปตังสัพเพเทวานุโมทันตุ สัพพะสัมปติสิทธิยาทานันททันตุสัทธายะสีรังรักขันตุสัพพทา ภาวนาปิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตา บทที่สิบเจ็ด สุมังคลคาถาโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะธัมมานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรังสัพเพพุทธาพลัมปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอาหารตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาพลัมปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาพลัมปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธา พลัมปัตตา ปัจเจกานันจะยัง พลังอรหันตานันจะ เตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธา พลัมปัตตา ปัจเจกานันจะยัง พลังอรหันตานันจะ เตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธา พลัมปัตตา ปัจเจกานันจะยัง พลังอรหันตานันจะ เตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธา พลัมปัตตา ปัจเจกานันจะยัง พลังอรหันตานันจะ เตเชนะรักขังพัน <coughs> รักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธา พลัมปัตตา ปัจเจกานันจะยัง พลังอรหันตานันจะ เตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธา พลัมปัตตา ปัจเจกานันจะยัง พลังอรหันตานันจะ เตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส <coughs> ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในบทสวดในการสวดมนต์ สาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยอวยพรให้แก่ข้าพเจ้า และวัตถุมงคล พระปิดตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไหว้ครูหกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งได้สร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการด้วยเทอญ สาธุ